ถ้าคุณนั้นพยายามมากขึ้น แต่ชีวิตคุณกลับยิ่งห่างจากสิ่งที่ฝัน ถ้าคุณนั้นทำทุกอย่างตามสูตรสำเร็จแล้ว แต่ในใจก็ยังรู้สึกว่าอะไรบางอย่างมันได้ขาดไป หรือถ้าคุณนั้นเคยได้ยินคำว่ากฏแรงดึงดูด แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงให้คลื่นพลังงานในตัวคุณได้ทำงานจริงๆ และนี่ก็คือคำตอบ อยากให้คุณนะครับ หยิบปากกาขึ้นมา แล้วก็เขียนโลกของคุณ เหมือนกับว่ามันได้เกิดขึ้นไปแล้ว เพราะทุกคำนั้นที่คุณเขียนด้วยพลังจินตนาการและความรู้สึก มันคือคลื่นพลังแม่เหล็กที่ส่งคำสั่งถึงจักรวาล ศาสตร์ของ Manifestation Script ไม่ใช่แค่การเขียนความฝันเท่านั้น แต่มันคือการเข้าถึงพลังของจิตใต้สำนึก ซึ่งไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ ถ้าคุณนั้นเขียนสิ่งที่คุณอยากได้ในรูปแบบของมันเกิดขึ้นแล้ว พร้อมกับอารมณ์ดีสุดๆ จิตใต้สำนึกก็จะรับคำสั่งนั้นทันที และจักรวาลก็จะตอบสนองตามความรู้สึกที่คุณใส่ลงไป มันจะไม่ใช่แค่คำพูดที่อยู่ในสมุดของคุณเท่านั้น หลักการเขียน Manifestation Script ให้ดึงดูดทำงานจริง เอาปากกามาแล้วก็ลองฝึกเขียนตามดูนะครับ ข้อหนึ่ง จินตนาการบวกคำเขียน มันคือพลังสร้างชีวิตแบบเร่งด่วน แค่การที่เรานั้นคิดในหัว จิตก็อาจจะยังไม่ลงลึกมากพอ แต่เมื่อคุณนั้นเขียนมันออกมา เสมือนมันเป็นความจริง จิตใต้สำนึกก็จะเชื่อทันที เพราะการเขียนก็คือการโหลดข้อมูลลงสู่ระบบจิตใจของคุณแบบถาวรที่สุด การเขียนก็คือการป้อนคำสั่งถึงจิต ยิ่งเขียนชัด ยิ่งจิตเชื่อ อย่าเขียนว่าจะได้ ให้เขียนว่าได้แล้ว ความคิดจะสร้างคลื่นพลังงาน แต่การเขียนคือเสาอากาศ ข้อสอง ให้เขียนเสมือนกับว่าคุณกำลังเล่าความสำเร็จให้ผู้คนฟังตอนนี้ ให้เขียนราวกับว่าคุณนั่งคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเมื่อวานฉันได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบง่ายมาก มันเกินกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก การเล่าด้วยความรู้สึกเกิดแล้วจริง จะทำให้คลื่นพลังงานนั้นเปลี่ยนในทันที การเล่าชีวิตดีเหมือนกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว การฝึกเขียนแบบนี้ก็คือการเปลี่ยนคลื่นความจริงที่จิตใจจะเปิดรับ ลองเขียนเป็นไดอารี่ความสำเร็จรายวันก็ได้ เสมือนกับว่าเรานั่งคุยกับเพื่อนสนิทของเรา ห้ามใช้คำว่า อยาก ให้ใช้คำว่า ฉันมีแล้ว ข้อสาม เขียนด้วยภาษาความรู้สึกไม่ใช่ภาษาทางการ คำว่าฉันได้รับเงินแล้ว ฟังดูเฉยๆ แต่คำนี้ครับ วันนี้ฉันตื่นมาพร้อมกับพลังงานที่ดีมากๆ เงินไหลมาเหมือนกับฝนตกเลย นั่นก็คือสคริปต์ที่สั่นสะเทือนจิตจริงๆ ความรู้สึกสำคัญกว่าคำพูดที่คุณเขียน จงเขียนแบบคนที่อินกับสิ่งที่คุณเขียนไม่ใช่เขียนรายงานนะครับ จงใช้คำที่คุณรู้สึกตอนอ่านแล้วแล้วคุณก็ฟินฟินยิ้มได้ จงเขียนเพื่อให้จิตคุณเชื่อว่าคุณรู้สึกแล้ว ข้อสี่ เขียนในรูปประโยคของปัจจุบัน อย่าเขียนให้อนาคตหลอกจิต คำว่าจะมีอีกไม่นานในอนาคตคือการสั่งจิตให้รอ แล้วจักรวาลจะสั่งต่อว่าก็รอต่อไปเรื่อยๆนะเจ้านาย แต่คำว่าฉันมีแล้ว ฉันเป็นแล้ว มันอยู่กับฉันแล้วจะเปลี่ยนทุกอย่าง จิตใจเรานั้นเชื่อแค่ปัจจุบันขณะเท่านั้น เขียนราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว มันคือการสร้างพลังแม่เหล็ก อนาคตคือกับดักของความฝันที่ไม่มีวันมา จงเขียนให้จิตเชื่อว่าฉันอยู่ในพลังนั้นแล้วณปัจจุบัน ข้อห้า เขียนด้วยการบรรยายแบบเห็นภาพในหัวทันที อย่าเขียนแค่คำว่าฉันมีบ้านสวย ให้เขียนว่าบ้านของฉันมีแสงอาทิตย์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านสีขาวพลิ้วเบา ฉันเดินเท้าเปล่าบนพื้นไม้ที่อบอุ่น เขียนให้ชัด เห็นภาพไม่ชัด และแน่นอนว่าจิตใจถึงจะเชื่อ เขียนให้เหมือนกับว่าคุณดูหนังในหัวของคุณ รายละเอียดทุกอย่างเก็บให้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกันดอกไม้โซฟาเอาให้หมดเลยนะ เพราะว่าสิ่งนี้เองเนี่ยมันเป็นพลังสร้างภาพในจิต ยิ่งเห็นรายละเอียดชัด ยิ่งชัดเท่าไหร่ก็ยิ่งดี จงฝึกเขียนให้จิตสัมผัสสิ่งนั้นได้ทันที ในชนิดที่ว่าเข้าถึงรายละเอียด ข้อหก เขียนในอารมณ์ขอบคุณ เหมือนสิ่งนั้นมาแล้วจริงๆ พลังแห่งความรู้สึกขอบคุณ คือคลื่นความถี่สูงมาก ที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เวลาที่คุณเขียนพร้อมกับเขียนคำว่าขอบคุณ จิตก็จะรับรู้ว่าสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว การที่เราขอบคุณนะครับ มันก็แปลว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นให้เขียนขอบคุณกำกับเอาไว้ต่อท้ายประโยคคุณนะครับ ความรู้สึกขอบคุณล่วงหน้า คือการล็อกพลังแม่เหล็กให้ดึงดูดได้ทันที การขอบคุณคือการที่เปิดประตูรับ จงเขียนขอบคุณแบบอินจริงๆ เท่ากับจิตเปิด อย่าเขียนเพื่อขอให้เขียนมากับว่าเรานั้นได้รับแล้ว ขอบคุณให้บ่อย แล้วพลังงานต่างๆก็จะมาไว ข้อเจ็ด เขียนก่อนนอนหรือว่าหลังตื่นนอนคือช่วงเวลาทองครับ เพราะว่าจิตเราเนี่ยอยู่ในช่วงของกึ่งหลับกึ่งตื่นก็คือ alpha wave ครับ คลื่นสมองแบบอัลฟานั่นเอง มันคือประตูที่จิตใต้สำนึกเนี่ยเชื่อมต่อกับเราได้ดีที่สุดครับ ถ้าคุณเขียนในช่วงเวลานี้ พลังงานในคำก็จะซึมลงได้ลึกแล้วก็ไวที่สุด แค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็สามารถตั้งพลังงานชีวิตได้ทั้งวันแล้ว จิตเปิดก็คือจิตเปิดรับ เขียนตอนสมองยังไม่คิดเยอะ จะสามารถโปรแกรมจิตได้ไว ถ้าคุณเขียนและคุณก็รู้สึกและคุณก็หลับไป มันคือพลังงานจะทำงานตอนนอนนะครับสำหรับคนที่เขียนช่วงเวลาก่อนนอน ถ้าคุณทำตอนเช้านะครับ มันจะเป็นการตั้งคลื่น positive energy ครับ ก็คือพลังงานบวกทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือก่อนนอนก็เป็นการฝังคลื่นที่ดีครับ ข้อ แปด สคริปต์ที่ทรงพลังจะต้องสั้นกระชับ แล้วก็แรงพอที่จะจุดประกายให้คุณเนี่ยอินกับมันครับ คุณไม่ต้องเขียนยาวเหมือนนิยายก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เลือกคำที่คุณอ่านแล้วแล้วก็รู้สึกดีเลย ฟินเลย คือต้องอินกับเรื่องที่คุณเขียนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าอยากได้แล้วก็เขียนเท่านั้น บางประโยคนะครับ แค่หนึ่งบรรทัดเนี่ยก็ปลุกเคลื่อนในใจคุณ แล้วก็เปลี่ยนพลังงานคุณทั้งวันแล้ว พลังไม่ได้อยู่ที่ความยาวนะครับ แต่อยู่ที่อารมณ์ความรู้สึก จงเขียน หนึ่งถึงสาม บรรทัดต่อวันก็พอครับ ถ้าอินจริง คุณก็จะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้เร็ว คำสั้นๆเนี่ยมันง่ายต่อการจดจำแล้วก็ทบทวนในใจนะครับ คุณจะต้องอ่านแล้วขนลุกน้ำตาไหลหรือว่าอมยิ้ม แน่นอนครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้ว ข้อ เก้า การอ่านสคริปต์ด้วยน้ำเสียงที่คุณเชื่อไม่ใช่แค่ท่องจำเท่านั้น การอ่านสคริปต์ Manifest ที่เขียนไว้ไม่ใช่แค่ท่องจำนะครับ แต่คือการพูดด้วยพลังของคนที่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว คือมีน้ำเสียงที่จริงจังแล้วก็อินกับเรื่องที่คุณเขียนนะครับ น้ำเสียงคุณ จังหวะการพูด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ เป็นตัวเร่งครับในการปลุกเคลื่อนความถี่ให้มันเกิดขึ้นจริง จงอ่านแบบเชื่อนะครับ แล้วคุณจะสามารถดึงดูดทุกอย่างได้เร็วๆ น้ำเสียงแล้วก็ท่าทางเนี่ยประกอบได้ครับ ยิ่งมีท่าทางประกอบก็ยิ่งดี ยิ่งพูดบ่อยนะครับ ก็ยิ่งมีพลังงานแน่น พูดกับตัวเองหน้ากระจกก็ได้ หรือจะเป็นสถานที่ที่คุณสะดวกก็ได้ครับ หรืออาจจะเปิดเพลงคลอก็ช่วยได้นะครับ ข้อ สิบ อย่าเขียนทุกอย่างด้วยความไม่แน่ใจ สงสัยหรือว่าลังเล ให้เขียนด้วยศรัทธาแล้วก็รู้สึกเป็นเจ้าของครับ สคริปต์ที่ดีไม่ควรเขียนด้วยพลังของความขาดแคลน กลัว ลังเลและสงสัย เช่น ฉันต้องรวยเพราะว่าตอนนี้ฉันลำบาก ให้เปลี่ยนเป็น ฉันดีใจที่รายได้หลั่งไหลมาแบบง่ายดายจริงๆ เพราะจิตใจของเรานั้นก็จะดึงดูดทุกอย่างตามอารมณ์ที่คุณนั้นได้ใช้มันตอนที่คุณเขียนมัน ไม่ใช่แค่คำที่คุณเขียนนะครับ มันคืออารมณ์ที่คุณเขียน พลังเบื้องหลังคำก็คือสิ่งที่ดึงดูดจริงๆ จงเขียนอย่างคนมีศรัทธาและเป็นเจ้าของ ไม่ใช่เขียนเพราะว่ากดดันแล้วก็ไม่มี ความกลัวเนี่ยคือเครื่องที่ผลักทุกอย่างออก แต่ความศรัทธาและการเปิดรับคือเครื่องที่ดึงทุกอย่างเข้ามา จงเปลี่ยนคำว่าเพราะที่อยู่หลังคำเขียนเสมอ ตัวอย่างเช่น ฉันเขียนสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะฉันไม่มี แต่เพราะฉันเปิดรับแล้ว จิตจะไม่ต่อต้านเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรจริงๆ ข้อ สิบเอ็ด คุณสามารถเขียนซ้ำในเรื่องเดิมได้นะครับ แต่ต้องเขียนในแบบที่เป็นคนใหม่ แล้วก็มีตัวตนใหม่ที่ดีมากขึ้นมากขึ้น คุณสามารถเขียนเรื่องเดิมซ้ำได้ครับ เช่น ฉันมีงานที่รัก แต่จงเขียนแบบคนที่โตขึ้นกว่าครั้งก่อน เช่น วันนี้คุณอาจจะดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เช่นนะครับ ตอนนี้ฉันกำลังทำโปรเจกต์ใหม่ สนุกมากเลย จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังใหม่ ไม่ใช่แค่คำเดิม เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลับไปลอกของเมื่อวานนะครับ ให้เขียนอันใหม่ไปเรื่อยๆ แต่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงาน คือปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันโฟลว์มันออกมาจากหัวใจคุณครับ อันนี้คือดีที่สุด คือถ้าเขียนเรื่องเดิมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคเดิมก็ได้ มันอาศัยเพียงแค่อารมณ์คุณครับ รู้สึกในเรื่องนั้น มันก็เพียงพอแล้วครับ คือคุณเขียนซ้ำได้แต่ต้องเป็นพลังงานสดเท่านั้น เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันลื่นไหลออกมานะครับ ถ้าเขียนซ้ำแบบไม่อินเนี่ยก็ดึงดูดไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนซ้ำแบบเติบโต ก็เท่ากับว่าโอเคฉันเขียนเรื่องงานแต่ว่าวันนี้ฉันมี feel นี้ฉันรู้สึกแบบนี้ฉันก็เขียนตาม feel อารมณ์ของฉัน จิตจะเข้าใจว่าคุณเนี่ยยืนยันว่าคุณเดินหน้าแล้ว อย่าก๊อปปี้ของเดิมทุกวันนะครับ ย้ำเติมอารมณ์ความรู้สึกใหม่ๆด้วย ข้อ สิบสอง ครับ เมื่อคุณเขียนเสร็จแล้วเนี่ยให้ปล่อยวาง แล้วใช้ชีวิตในพลังงานนั้น แล้วก็มีการลงมือทำที่สอดคล้องนะครับ หลังจากได้คุณเขียนสคริปต์อย่าคอยจ้องว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นกัน เพราะนั่นก็คือการส่งสัญญาณว่าฉันยังไม่มี ให้เขียนแล้วก็ไว้วางใจ แล้วใช้ชีวิตแบบคนที่มันเกิดแล้ว จิตก็จะดึงดูดไวขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ การเขียนก็คือการสั่ง แต่การสั่งที่ดีก็คือ เขียนแบบมีอารมณ์ความรู้สึกฟินๆกับสิ่งที่คุณเขียน จากนั้นครับก็ปล่อยวาง อย่าเฝ้ารอนะครับ ให้ปล่อยวางไปเลยว่าเราเนี่ยลืมมันไปแล้วนะครับ ว่าเราเขียนอะไรนะถ้าเกิดว่าคุณเฝ้ารอครับ มันคือคลื่นของความขาดแคลนครับ มันก็จะขัดขวางการดึงดูดทั้งหมดนะครับ จงใช้ชีวิตแบบคนที่มีอยู่แล้วหลังจากที่คุณเขียนไป เมื่อคุณสั่งอาหารออนไลน์ครับ คุณมั่นใจว่าเขาจะมาส่งแน่นอน คุณไม่เคยโทรถาม Grab ใช่ไหมครับว่าเขาจะมาส่งตอนไหน คุณไม่ต้องพยายามไปดึงดูดอะไรจากจักรวาล แต่คุณแค่เปลี่ยนสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองทุกวัน ให้ชัด ให้รู้สึก ให้ลึก แล้วจักรวาลจะดึงดูดทุกอย่างมาหาคุณ เหมือนแรงโน้มถ่วงของความศรัทธา อย่าดูถูกคำเขียนบนกระดาษ เพราะว่ามันก็คือแผนที่คลื่นพลังชีวิต ที่คุณนั้นสามารถสร้างเองได้ จงเขียนมันด้วยหัวใจ รอยยิ้ม และความรู้สึกครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่คุณเขียนนะ ให้คุณใช้ชีวิตเหมือนกับว่าทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว การเขียนเป็นหนึ่งในการ manifestation นะครับ เพราะฉะนั้นลองฝึกกันดูครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ สอง เล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฏแรงดึงดูด มีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ สิบ ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฏแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับ ก็จะเป็นของ Neville Goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville Goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville Goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville Goddard อันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับรวมกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ สอง อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ ซี เอฟ สอง อีบุ๊กนะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับ อีบุ๊กได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ